กูหารเบิด ไว้เด้อคันนี้เห็นยัง เนี่ยขอหน่อยเนอะ
ข้อหยัง ข้อหยัง
นี่คือของผมแล้วกันนะคนนั้น นี่คือไหนนี่ให้ นี่ เออคืออร่อยนี่
สวัสดีครับ
เอาลงมาเลยเขา
มื้อนี้
เอาของมาเลย
เอ่อ เอาข้าวมาส่งคือเก่าครับ เอาข้าวสารมาส่งหัวหน้าเพิ่นคือเก่า มื้อนี้วันที่ ที่เก้า ที่เก้าสิงหา สองห้าหกแปดครับ อยู่ที่ทุ่งนาครับ อยู่ที่ทุ่งนา หัวหน้าเพิ่นครับ เป็นคนเลี้ยงงัว มันธรรมดาเดะเป็นคนเลี้ยงงัวนี่ รับจ้างเลี้ยงงัวบ่ เออ รับจ้างเลี้ยงงัวบ่คืองัวหลายตัวแท้ กินจั่งใดคือเบิดไวแท้ข้าว
โอ้สองเดือนกว่าแล้วไงวะ
หือ
เดือนกว่าสองสองสองเดือนมันนี้ก็ได้
ผู้เดียวหนึ่งตั่วน่ะ
มันโดนอะไร
ฮะ
มันได้มันมันมันนี่เดือนกว่าได้ไหม
ฮ้วย
มันเดือนกว่า
เกือบตายตินี่
วันนี้เท่าไหร่วันนี้วันนี้ยี่สิบอ่ะ
บ่ มีสิทธิ์ตายวันที่วันที่วันที่เก้าตัวมื้อนี้
ว้า มันเดือนกว่าแล้วมันกว่าแล้ว เดือนกว่าแล้วเดือนกว่าต้องมีใครยี่สิบเลยไม่เดือนกว่า
ยังอยู่ดีสำบายอยู่ดอกบ่ทันตายอยู่ บ่ต้องเป็นห่วง เพิ่นเด้อ โดนโดนจั่งพ้อกันเทื่อหนึ่งครับ โดนโดนจั่งได้มาหาครับ
เขาให้การเงินเนี่ยนะเงินอาชีพมาเนี่ย
หือ
ให้บริการง่ายๆประมาณหน่อย
อิหยังล่ะ
เขามาวันนี้ยี่สิบในช่วงนี้ตายเนาะเดือนกว่านะฮะว่าใจเขาขายเพนี่ได้ไงเนาะ
ไผตาย มึง
ขายตัวเขาไปโกขายได้ไง
ขายหยัง
เขาเขาบ่ได้
ขายหยังวะ
ไอ้โกเขาเขากินยังบ่ได้ขายเพนี่ได้ไงเนาะมาวันนี้วันนี้วันนี้ว่าเนาะ
ขายอิหยัง
ขายเพนี่เนาะหอยขายเพนี่เนี่ยน้องดาวดาวดวงเนี่ยดาวดวงเนี่ย
ขายเพณี
อ่า
เพณีอิหยัง
เขาให้นี่เนี่ย
ฮะ
ขายเพนี่ก็ขายดาวเนี่ยเขาเขาบ่ได้มันเขาเขาบ้านเมืองกันบ่ได้บ่ใจตายตัวมัน
เออไผสิใจ เออ ไผมาหา
ไปบ่
เออ
บ่ไปของเขา
เออ เอาข้าวมาให้เพิ่น เอาข้าวมาส่งหัวหน้า <laughs> เอาข้าวมาส่งเพิ่น ข้าวข้าว แม่นบ่แม่นลูกน้องเด้ลูกพี่เด้นี่ ลูกพี่นะห่วยข้อยเด้ลูกน้องมันนั่น
มาส่งวันถูก
ผู้หนึ่งอยู่วัดพู้น อยู่นำกันบ่ได้เสือสองตัว
ตัวถือ
งัวบ่ใช่ไหมตัว ไอ้ถ้ามีถ้ามันจักเลี้ยงงัวมันก็เจริญเพิ่นเด้อ ฮะ เดี๋ยวก่อนแม่น่ะมีเงินก็ทุกหลายช่วงนี้ เดี๋ยวเอาอยู่ดอกทุกหลาย เอาแม่มจักล้านหมดแล้ว บ่ โอ้ยบ่แน่แหล้วม่วนเจ้าของเอาไว้หลายแล้วบ่ล่ะ ฮะ ไผ โอ้ย มัน มันสองสามแล้วบ่ มันสามปีแล้วมั้งแต่ผมเป็นปีหกห้าพุ่นเนาะ ฮะ เสียวอีกอยู่เสียวอีกอยู่ บอกเขาอยู่บอกไอ้ลูกน้องอยู่ว่า มาเอาเขาไปเด้อว่า บอกลูกกันแล้วมันไอ้อัน อันนี้ที่ละข่อยพัดไอ้ อีหยังล่ะ ไอ้มันบ่ทันมันบ่ทันได้ตอนนั้นบ่ทันได้ถึงสองปี มาวนอยู่มาวนอยู่ เออมาวนอยู่ <laughs> ตอนตอนนั้นเพิ่นมองว่าไกลเด้ อ่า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  เอาไว้ไสล่ะเขา ฮะ เขาเอาไว้ไสล่ะ เขาเอาไว้ไส
เอาในเสียงเนี่ยไปหน่อย
อย่าให้มันถูกฝนเด้อฝนตกหาฝนตกมันสิเปียกบ่ได้กินเด้
เขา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 ขึ้นสุดเลย อันนี้ อันนี้ขอเนี่ย ที่ไรหน่อย
บ่มีแล้ว สิตายกันเด้อกู เอา
เอามีไรหน่อยหน่อยนึงเอา
เออ ไปซื้อ ของกินเด้อ
เอาแล้วเขาเขากินนั่นเอาไว้ เอาเดียวไว้ไว้
เออ
เอาเดียวนี่
มันบ่มี
ไว้ไว้ ไว้ไว้
โอ้ยมันอยากได้หลาย
ให้เด้อ
ใส่เบ็ดกบขายได้ไหมยังบ่มีกบบ่ ฮะ
หาคำว่าให้เด้อว่าจะลืมจะจะลืมให้ได้
อืม ไอ้ ฝากถึงแม่ได้ติล่ะนี่ เออบอกถึงแม่นะแม่คันอันนี้ก็ฝากเงินมาให้ซื้อกินแนวเด้อซั่น บอกนี่ล่ะบอกเรา
บ่ได้ห่วย เจ้าต้องบอกให้ว่าอะไรว่าอะไร
เอามึงเว้าเองมึงเว้าเองโลดนี่นี่มึงเว้าโลดนี่
ว่าเอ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 าจะบอกไม่บอกไม่ลบ
ฮะ
จะวางใส่ไว้ก่อน
บ่แม่นมึงก็เว้าติเราก็เบิ่งอยู่นี่เราเบิ่งอยู่นี่
เขาฮอดบ้านแล้วเขาฮอดบ้านแล้วเออเพิ่นให้เงินทอนร้อยนึง
เออแล้วเราอั่นเบิ่งอยู่นี่ เราเบิ่งอยู่นี่
เราจะไปขอไม่ลองวันนั้น
อืม
บอกที่ไหน
อืม
เขาฮอดบ้านเงินเงินเงินทอนมันให้ร้อยนึงเอาเอาฮอดฮอดบ้านแล้ว
เออ
เพิ่นเพิ่นเนี่ยเพิ่นเนี่ยเพิ่นวางเพิ่นจะให้ดอก
เออ
โอเคเลยเพิ่นส่งเขาแล้วไง
เออ
เนี่ยส่งเขาแล้ว
เออบอกพ่อใหญ่นำแต่ว่าเขาบ่ฮอดแล้วว่าซั่นว่า เขาบ่ฮอดแล้วว่าซั่น
ได้เบอร์เพิ่มเนี่ยเพิ่นให้มันจะให้ดอก
อืม
โอเคเนาะ
อืม
เบิ่งงัวเนี่ยข่อยเบิ่งงัวจะเอาเขา
หือ
ข่อยจะเบิ่งงัวได้งัวนี่มัน
งัวไปไสงัวเลี้ยงงัว
จะเอาเขา
งัวผู้ใดเลี้ยงงัวผู้ใด
งัวสิไปซื้อซื้อเขา
ฮะ งัวเจ้าของบ่
งัวมันอะไรอย่างนี้
คือบ่ขาย ฮะ คือบ่ขาย
นี่เนาะ
เออ
เอารถไปกระจายเนาะไง รถใจร้อยเนาะ
อืม
มาเส้นเรื่องของคนว่างนี่
บ่มีเงินบ่มีเส้นมีดากดอก
เอาคนว่างขอใส่นะ
ไป
ซื้อไปเสี่ยงยัง
อ๋อยังซื้อไว้ที่ไปซื้อไว้ที่ไปใส่กัน
เสี่ยงไปยังเขาเขาเนาะ
เงินน่ะก็ไปซื้อไว้ที่ล่ะ
เครื่องปรุงอาหารให้เด้อนี่
ฮะ
เครื่องปรุงอาหารยังนี่
บ่หาหยัง
คันคันคันเขาไม่ซื้อแม่ขอเด้อเส้นนี้เด้อ
เส้นหยัง
บ่ไว้แม่เขาใหญ่หรอก
อิหยัง
เออมีแม่คันว่างอันเครื่องปรุงอาหารแม่คันมี
อิหยังอาหาร
ยังใส่แม่อัน
อิหยังให้ใส่นำแน่นั่น
ใส่เด้อต้องไม่ใหญ่หรอกเอาไปก่อน
ยืมหยังใส่
ยืมไปตัวหรอก
ฮะ
ยืมแม่เออว่างแม่คันว่า
ยืมอิหยังใส่วะ
ยืมซื้อไปแจกไปยังไงยืม
เอ้าก็ซื้อไว้ที่ไอ้เหี้ยนี่
ซื้ออยู่ซื้อไปยัง
เออ
ขอเด้อขอไม่ใหญ่หรอกบอกไปซื้อหรอก
ขอจังได๋บ่กับเรา
อาหารไปแจกยังเจ้าไม่ใหญ่หรอกบอกไปนี่ เออทำว่า บอกซื้อตัวหน่อยจะให้ตัวยืมตัวหน่อยยืม
มาคุยกับเราติล่ะ
บ่แล้วบอกเขาเขาเขาบ้านเขาเช็ดนะเขาจะเบิ่งมองจะฟังฟังอะไรอีกเด้อไง
ฮะ
มองจะฟังห่านอีก
บ่ฟังดอกไอ้ฟังอิหยัง
ยืมเด้อแม่ทำว่าขอขอเพิ่มเด้อขอเพิ่มเด้อเงินมาใส่เด้อ
พูนขอเพิ่มขอเพิ่ม
มันไม่ใหญ่หรอกมัน
คือคือคือบ่ทำงานเอาวะ
เจ้าน้อยเนาะ
เออ
เอานะ
ทำงานเอาดี
เออ เพื่อนให้ร้อยนึงโอเคแล้วละโอนให้ร้อยนึงให้ฮอดเขาฮอดบ้านโอเคแล้วไป เขาส่งมาเอาเขาเขาเขาอะไรส่งเอาไป เอาที่ข่าวมันเส้นไม่ไม่เรื่องก่อนเส้นซื้อไปคนใจคนใจแล้วคนใจมันซื้อไหม คนใจมันเส้นซื้อไหมคนใจมันเส้นไม่ไม่มันซื้อไหมอธิบายไป ไปเขาขอน้ำเขาฮอดบ้านเขาขอน้ำไป เอาโอเคโอเคไปเข้าไปส่งไปก่อน พนักงานส่งให้มาตัวไป พาไปไปตัวไปเรื่องแรกตัวไป
ๆจักแม่นหยัง บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว ได้ยินบ่ ไอ้ยายหมี เบิ่งเอาเด้อ ลูกชายเจ้าฝากความไปหานั่น เพิ่มมาอีกแหน่เงินว่าซั่นให้เพิ่มอีกแหน่ว่าซั่น คลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ